สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็นการอัปเดตข่าวของ Norn Emissary นะฮะ ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าทาง Games Workshop แม่งกักครับผม คือเขาไม่ยอมปล่อยมาหมด เขาปล่อยมาแค่บางส่วนฮะ แต่บางส่วนก็โหดนะ คือให้เห็นครับผม Norn Emissary เนี่ยประกอบด้วยสองแบบก็คือ ถ้าเป็นสายพลังจิตจะชื่อว่า Norn Emissary ฝั่งซ้ายมือนะฮะ ตัวนี้เนี่ยได้ Invul Save สี่บวกด้วย อ่า ตัวนี้เป็นสายพลังจิต ส่วน Norn Assimilator เนี่ยตัดพลังจิตทิ้งครับ แต่แลกมากับความถึกเถื่อนแทน แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะ คือก็รู้ว่าพลังจิตแล้วดูเดไอเนี่ยนี่ Invul Save สี่บวก อันนี้ไม่มีอ่ะ นี่ก็เก่งกว่าเดตัว Emissary เนี่ยผมต้องเล่น Assimilator ด้วยล่ะ คำตอบคือว่าตอนนี้เนี่ยเขาเปิดเผยมาแค่ stat บางส่วน ความสามารถบางส่วน และการโจมตีระยะไกลครับผม ยังไม่ยอมเปิดเผยความสามารถการโจมตีระยะประชิดมา รวมถึงความสามารถทั้งหมดด้วย เลยไม่สามารถตอบได้ว่า เฮ้ย ไอแบบซ้ายมือเนี่ยมันเก่งกว่านะ แม้จะมี Invul Save สี่บวกก็ตาม มาดูกันต่อผม ทาง Warhammer Community เนี่ยเขาบอกต่อว่า เฮ้ย Norn Emissary เนี่ยนะ มีท่ายิงครับ สามท่า ผมบอกเลยนะว่าอันเนี้ยดูดีมาก คือตัวของมันเองเนี่ย มี Invul Save แล้วไม่พอ อาวุธของมันครับ มี สาม แบบ แบบแรกครับ มีชื่อว่า Neuro Parasite ครับผม ก็คือไอ้ท่าจริงๆมันชื่อว่า Psychic Tendril นะ มี สาม Weapon Profile ให้ใช้ ไอ้ Neuro Parasite เนี่ย มันคือการเลือกยิงหัวหน้าครับผม มันมี Precision ระยะยิง สิบแปด นิ้ว ยิง สอง นัด To hit สองบวก โดนอยู่แล้วล่ะ Strength แปด ถ้าเป็นตัวหัวหน้าทั่วไป เช่นอาร์ลอดโซล่าก็ได้ เป้าหลักเลยเนี่ย หรือทาจันมาโดริสก็ได้เนี่ยฮะ Strength แปด เข้านะครับ เอ พี ลบสอง สองนัดลบสอง และ damage ดี สาม โอกาสที่จะเก็บตัวหัวหน้าสูงมาก ผมจำได้ว่าอย่างพวกอาริมานก็เท่าไหร่อ่ะ ห้า wound เงี้ย Strength แปด เข้าแน่ๆครับ ไอ้ท่าแรกเนี่ย Neuro Parasite เนี่ย มันสามารถเก็บหัวหน้าทั่วไปได้อย่างสบายครับผม กลับกันถ้าคุณคิดว่า เฮ้ย ไม่ได้เอาไปยิงหัวหน้า คุณต้องการยิงทหารราบใช้เป็น Neuroblast ได้ครับผม สิบแปด นิ้วเท่ากัน สอง ดี หก ก็มีโอกาสประมาณสิบ ประมาณ แปดถึงสิบ นัดครับผม To hit สองบวกโดนอยู่แล้ว Blast ด้วย ถ้าเกิดเป็นกองใหญ่ก็บวกไปอีก ห้า ตัวบวกอีกหนึ่ง Strength หก Strength หก เก็บ Terminator ได้ เก็บ Custodian Guard ได้ เพราะ หก ชนกัน To Wound ที่ สี่ บวก ค่อนข้างจะแรงกับทหารราบนะท่าที่สอง Neuroblast เนี่ย เอ พี ลบสอง บังคับ Invul Save damage หนึ่งก็นั่นแหละครับท่ายิงทหารราบ อันนี้กลางๆ ไม่ไม่ประทับใจเท่าไหร่ แต่ประเด็นคือมันมีท่าสามครับผม Neuro Lance Melta สอง Psychic เป็นยังไง สิบแปด นิ้วครับ ยิง สอง นัด To hit สองบวกโดนอยู่แล้ว Strength สิบสอง Strength สิบสอง นี่ รถถังเล็ก To wound ที่ สาม บวก รถถังใหญ่ To wound ที่ สี่ บวกครับ เพราะว่าอย่าง Repulsor Executioner เนี่ย เออ toughness สิบสอง ชนก็ สี่ บวก แต่ เอ พี ลบสามครับผม ตอนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนัด damage ดี หก แปลว่าถ้าเกิดทอยออกมาอย่างเฮงหน่อยอะ ออก ห้า สองลูกเนี่ย รถถังเกือบระเบิดนะครับ อืม ผมว่ามันแรงอะแต่มันยังไม่คมพอ ทุกอันเนี่ย คือยิงได้ได้ปังตายหมดเลย อย่าง Neurolance เนี่ย ยิงรถถังอย่าง Gladiator Lancer เนี่ยครับ ต้องออก ดี หก สองลูกอะเป็น หก สองลูกถึงจะตาย ซึ่งมันไม่ถึงกับเก็บได้ในชุดเดียวนะ ส่วน Neuroblast เนี่ย สมมติยิง Space Marine ออก ออกทอย สอง ดี หก ใช่ไหมบวกอีก สอง ออกมา สิบ เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเคลียร์ได้เกือบหมด เอ้ยไม่หมดดิ Space Marine มันเลือด สอง ก็ได้ครึ่งทัพครับผม ถ้าของ Norn Emissary เนี่ย มันแรงนะฮะ แต่ที่เกิดถามว่ามันหวังผลอะไรได้เยอะสุดคือยิงหัวหน้าทั่วไป ที่เลือดไม่เกิน ห้า ครับผม เช่นอาริมาเนี้ย ผมไม่แน่ใจหลอดโซล่าเลือดเท่าไหร่อ่ะ แต่ตามแต่ผมว่าไอ้ท่านี้เอาอยู่อยู่ ยิงไกลใช้ได้ คือโดนไปเนี่ยแปลงปังตายหมด แต่ไม่ตาย เพราะถ้าจะตายจริงคุณต้องคอยเทพมากอะ Neuro Parasit ปุ๊บ สองลูกโดนหมด ฮิตหมด แล้วก็ wound หมด รวมถึงทำ damage ดี สาม ออกหกสองห้าหกสองลูกเงี้ยไอ้ตาย แต่ถ้าเกิดดวงไม่ดีก็ไม่ตาย หรือ Neurolance เนี่ย ยิงรถถังเหรอ ไม่น่าตายผม อาจจะแบบเลือดปริมๆอ่ะ เหลือสองเหลือสามเงี้ย แต่ถามว่าจะออกหกสองลูกไหมก็คงยากอยู่ เป็น assassin ที่หวังผลแบบถ้าเดียวจบไม่ได้ต้องมีต้องมีตีประชิดแน่นอน มันมันอาจจะมีของดีอยู่ที่ตีประชิด ซึ่งวันนี้มันไม่บอกหรอกครับ โอเคครับถัดมาครับ เป็นของ Norn Assimilator บ้าง ชื่อว่า Toxinjector Harpoon นะผม Harpoon เป็นความสามารถใหม่ของอาวุธนะฮะทำอะไรได้ ระยะ สิบสอง นิ้วครับ โจมตี สอง ครั้ง To hit สองบวก และ Strength สิบสอง รถถัง To Wound ที่ สี่ บวก กับ สาม บวก เอ พี ลบสาม อันนี้คือแรงนะฮะ damage ดี หกบวกหนึ่งครับ อันนี้ค่อนข้างดูดีนะ ออก ห้า สอง ลูกเนี่ย เก็บ Gladiator Lancer ได้เลย และมีความสามารถคือ Harpoon นะผม เมื่อทำการยิงด้วยอาวุธชนิดนี้ เลือก monster หรือ vehicle ฝ่ายศัตรูหนึ่งตัว ที่โดนเรายิงครับ จนจบ turn ครับ ถ้าเกิดเราชาร์จใส่ตัวนั้นน่ะ ทอยออกเท่าไหร่บวกไปอีกสอง แปลว่าคุณสามารถชาร์จถึงศัตรูได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ก็มัน สิบสอง นิ้วถูกป่ะ สิบสอง นิ้วเนี่ย คุณอยู่สุดขอบเลยยิง สิบสอง นิ้ว คุณบวกไปอีกสอง คือทอยสิบก็ถึงแล้ว ถึงเป้าแน่ๆ ถือว่าดูดีอยู่นะฮะอันนี้คือชัดเจนว่าไอเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อยิงแล้วชาร์จใส่ อันนี้คือยิงให้ปังตายแล้วก็อาจจะวิ่งชาร์จแต่อาจจะชาร์จยากหน่อย มีลูกเล่นทั้งคู่ครับ แต่ไม่บอกว่ามีดีทำอะไรได้ดังนั้นเนี่ยตอบยังไม่ได้นะฮะ ถัดมาครับ มันบอกว่ามีความสามารถคือ singular purpose ครับผม เป้าหมายเดียว จุดประสงค์เดียวของเรานะฮะทำอะไรได้บ้าง เมื่อเริ่ม first battle round คือเลิกเกาะเออเริ่ม turn แรกอะเลือกหนึ่งอย่างข้างล่าง อันดับแรกครับ เลือกศัตรูหนึ่งตัว จนจบ battle ครับ ทุกครั้งที่โมเดลของเราเนี่ยทำการโจมตีไอตัวนั้นเนี่ยครับ สามารถ reroll hit roll และสามารถ reroll wound roll ได้ มันคือ Oath of Moment เวอร์ชัน Tyranid ครับผม มันคือ Oath of Moment ของ Tyranid ครับ ไม่ใช่ใครเดี๋ยวผมอ่านไม่ดีป่ะ Both variants share the same singular purpose ability อ๋อ ทุกคนครับ ไอ้สองตัวเนี้ยครับ มี Oath of Moment แบบเลือกเป้าได้ <laughs> เชี่ย เฮ้ยเก่งว่ะ อันนี้ อันนี้ประทับใจเลยคือมึงเก่งจริง คือสุดว่าผมแบบ เฮ้ย เกลียดรถถังเขาอะไอ้ Norn มึง Oath of Moment ไอ้ตัวไอ้รถถังคันนั้นสิ ทุกครั้งที่มันยิงครับ reroll hit roll reroll wound roll ได้ แล้วมันก็แรงนะเว้ย คือคุณต้องรู้อย่างเดียวคือคุณจะไม่โดน damage ดี หก หรือแบบ ดี สาม เต็มๆสองนัดอะแสบอยู่ อย่างที่สองครับ คุณบอกว่า เฮ้ย ไอการไปฆ่าศัตรูไม่ใช่เป้าหมายเป้าหมายก็คือยึดจุดใช่ไหมครับ เลือก Objective Marker อันหนึ่งครับผม จนจบการต่อสู้ ถ้าเกิดไอ้ Norn สองตัวนี้เนี่ย อยู่ในระยะของ Objective Marker นั้น จะได้ความสามารถ Feel No Pain ห้าบวก และ Objective Control สิบห้า แต้ม จากเดิม ห้า เป็น สิบห้า คือถ้ามันยึดจุดไหนอ่ะ คุณไม่ฆ่ามันอ่ะ คุณยึดแย่งยากอ่ะ สมมติถ้าคุณเอา Marine ห้าตัวไป โอ ซี สอง ไปแย่งยึดก็ได้แค่ สิบ แต้ม คุณต้องมี โอ ซี สิบห้า ครับ ถึงจะยึดเขาได้ จัดว่ายากอยู่ฮะ โอเคครับ วันนี้เขาปล่อยข้อมูลแค่นี้ก็พูดได้แค่นี้นะฮะ ไม่ได้พูดมากไปกว่านี้ แต่ก็รู้เลยว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นในสองตัวนี้เนี่ย คุณต้องรอดู stat ของอาวุธ melee ของมันแหละ วันนี้เปิดมาแค่ range ก็คือรู้แล้วว่าไอตัว Norn Emissary เนี่ย ยิงไกล สิบแปด นิ้วทำปังตายได้เกือบหมด ส่วนไอตัวของ Assimilator ใช่ไหมไอตัวที่มันหน้าเหมือน Kamen Rider เนี่ย Assimilator เนี่ย ยิงแรง ออกแบบมาเพื่อฆ่า monster vehicle ผม คือยิงเสร็จปุ๊บ ชาร์จใส่ อาจจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวครับของพวก Knight พวก เออ Wraith Knight ของไอ้อะไรนะ Eldar Imperial Knight Chaos Knight รวมถึงรถถังของ Marine ด้วย ผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจครับไอ้ Toxin Injector Harpoon เนี่ย ต้องรอดูว่าชาร์จจะทำ damage ได้ดีขนาดไหนมีอะไรมา มีดีดีหรือเปล่า แต่เรื่องทั้งหมดครับ ไว้เขาเปิดเผยข้อมูลมาฮะ อย่างช้าก็พรุ่งนี้มะรืนเนี่ยได้เห็นกันแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน วันนี้อัพสองคลิปแล้ววะก็เรื่องมันด่วนเนาะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมทุกคน brother.